ลัคนาราศีกรกฎตุลาคมนี้ วันไหนดวงดี มีแต่โชค มีแต่ความสำเร็จ ความร่ำรวย คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีกรกฎที่รับชมอยู่ทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ย อาจารย์เกตเทวาจะมาบอกครับว่าวันไหนที่เป็นวันดวงดีดวงเฮงดวงปัง เหมาะแก่การริเริ่มลงมือลงทุนขยับขยายทำมาหากินนัดลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับ เรียกว่าสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วนะครับ วันดีมีชัยนะ เนี่ยจะมาบอก เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าอาจารย์ดูจากไหนครับ อาจารย์ดูจากดาวจันทร์ไงครับ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเราของชาวลัคนาราศีกรกฎ และดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวมากนะสองวันครึ่งเปลี่ยนราศี เพราะนั้นมันต้องจับเวลา มันต้องเช็ค อาจารย์ก็จะมาบอกว่าเป็นวันไหนบ้างนะครับ และที่สำคัญเราต้องมีอารมณ์แบบดาวจันทร์ด้วย เพราะเป็นดาวประจำตัวเรา อารมณ์ดาวจันทร์คืออะไร service บริการ ดูแลรับใช้อ่อนโยน เอาใจเก่ง รูปจริตให้ทายจันทร์ก็หมายความว่าต้องแต่งกายแต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อน บุคลิกภาพต้องมาเป็นเลิศนะไม่ใช่โทรมซอมซ่อ อันนี้มันก็จะไม่เกิดโชค ไม่เกิดสิ่งดีๆครับดูภาพเทวดาพระจันทร์สิครับ เห็นไหม ดูแล้วก็สบายตาสบายใจอ่อนโยน ขี่ม้าอย่างเงี้ยถ้ามีรูปม้านะครับ ไปเสริมดวงเสริมเคล็ดในโต๊ะทำงานอะไรอีก ก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นดาวจันทร์นะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าวันไหนที่พระจันทร์โคจรดีนะครับ นั่นแหละวันนั้นเราริเริ่มลงทุนทำอะไรดีๆได้เลยนะครับ อ่า เริ่มเลยครับ วันนี้ครับ สิบห้า ตุลาคมครับ เวลาบ่ายสามสิบสามนาทีครับ ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับ เพราะว่าพระจันทร์ลอยอยู่ในภพสุภะคือดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสุภะแปลว่าทำอะไรก็มีมุมแห่งความสำเร็จ นะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ก็ได้ และนอกจากนั้นดาวจันทร์ยังมีตำแหน่งได้ถึงเทวีโชคครับ คำว่าเทวีก็คือผู้หญิงนารีอุปถัมภ์หรือ เราติดต่อกับเพศหญิงไว้ก่อนจะสนับสนุนส่งเสริมเราได้เป็นอย่างดี หรือ คุณแม่ญาติที่เป็นฝ่ายหญิงอะไรเงี้ยจะมาส่งเสริมเราอ้าวอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเพราะนั้นวันดีๆมาแล้ว เช่นถ้าไปทำที่สิบห้าเหมือนกันนะจะไปทำตอนเที่ยงอย่างเงี้ยตอนแปดโมงเช้าดาวยังไม่มานะก็ยังไม่ได้นะตอนนั้นดาวจันทร์ดาวประจำตัวเรายังอยู่ในเรือนมรณะอยู่เลยนะ แต่ถ้าให้ดีคือสิบห้าหลังบ่ายสามไปแล้วสิบหกทั้งวันสิบเจ็ดนี่ก็ทั้งวันเหมือนกันนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยโดดเด่นเลยนะลูกค้าลุยลงทุนขยับขยายมีเกณฑ์ประสบโชคประสบชัยร่ำรวยเฮงๆปังๆครับอ่ารู้ไว้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับอันนี้อาจารย์ฝากไว้นิดนึงเท่านั้นนะครับอาจารย์ผู้ติดตามเป็นแสนแล้วนะใครมีสินค้าอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงตรงนี้ได้นะครับและข่าวดีส่งท้ายปลายปีมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะครับก็คือ นี่ครับ อาจารย์จะไปออกงานอีเวนต์เรียกลูกค้าให้ท่านแบบฟรีๆเลยนะเพราะดูตามภาพก็จะเห็นครับอาจารย์เคยไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงนะครับ เรื่องสายมูอะไรอย่างเงี้ยให้กับอีซูซุไงเพราะฉะนั้นถ้าท่านมี product จะอยากให้เรียกลูกค้าอยากเพิ่มยอดขายกันของท่านเรียกใช้บริการได้ครับอาจารย์จะไปบรรยายเรื่องดวงปีหน้าก็ได้อ่าเพราะนี่ก็ปลายปีแล้วเพราะว่าช่วงที่อาจารย์บรรยายก็ประมาณเดือนตุลาปีที่ผ่านหลายๆปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเลยปีใหม่จะเป็นอย่างไรเนี่ยเห็นไหมเราไปพูดไปบรรยายก่อนแล้วก็ ลูกค้าของท่านอีกก็จะมาฟังกันเยอะก็จะซื้อสินค้าท่านอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยากให้อาจารย์ไปออกงานอีเวนต์เรียกลูกค้าฟรี add ไลน์ at sign เกตเทวะหกห้านะครับพิมพ์คำว่า ออกงานอีเวนต์ฟรีอ่าเดี๋ยวเราคุยกันนะครับฟรีเลยอ่านี้บอกให้เต็มๆนะอ่าแล้วก็ต่อเนื่องเลยครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึงเก้าตุลาคมสองทุ่มสิบห้าครับ พระจันทร์ดาวประจำตัวเราไปเราอยู่ในเรือนการงาน แสดงว่าต้องทำงาน เสนอผลงานยื่นเอกสารลุยงานขยับขยายมีเกณฑ์จะสำเร็จ นอกจากนั้นดาวจันทร์ยังมีตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้าหย่ำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเป็นไงโอ้โหมีทั้งยศมีทั้งตำแหน่งก็ต้องโลดโผนฝ่าฟันฉับไวรวดเร็วกล้าได้กล้าเสียขยัน สุดๆสู้ลุยทำไปเลยนะเป็นวันดีๆถ้าสิบเจ็ดไม่ทันสิบแปดทั้งวันสิบเก้านี่ก็ทั้งวันถึงสองทุ่มอ่ะนะครับ ตรงนี้นำไปวางแผนในเรื่องการทำมาหากินได้เลยอ่าจะโดดเด่นไปได้จากการงานนะครับความร่ำรวยจะเกิดจากการงานเป็นหลักนะอ่าต่อเนื่องเลยนะครับสิบเก้าไปแล้วใช่ไหมครับก็ต่อมาก็ยี่สิบได้เลยเหมือนกันนี่คือสิบเก้าตุลาสองทุ่มไปแล้วครับสิบหกนาที ถึงที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมห้าทุ่มสี่สิบนาทีครับโอ้โหอันนี้ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภความสุขความสำเร็จความเจริญคอมมิชชั่นโบนัส incentive ได้เงินมาแบบง่ายๆฟุกๆเสี่ยงโชคมีมุมที่จะถูกเลขที่เกี่ยวกับตัวเราออก ได้หมด นอกจากนั้นพระจันทร์ยังมีสองตำแหน่งนะตำแหน่งแรกคือมหาอุดอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะแสดงว่าช่วงนี้ทำอะไรจะมีผลตอบแทนได้เยอะอ่าดี ยิ่งใหญ่โดดเด่นอืมสองพระจันทร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศหนาโอ้ คำว่าเจริญยังก็แปลว่ามีกินมีใช้มีความร่ำรวยมีความสุขความสำเร็จลงทุนอะไรมักจะได้ผลไปตามนั้นคุ้ม ที่จะเสี่ยงนี่บอกอย่างนี้เลยก็ได้นะฉะนั้นอันนี้ก็โดดเด่นและลาภะก็มาง่ายมาเยอะ ดูแบบทำน้อยได้มากก็ได้หรือเป็นคนมีคนรักมีคนมาเมตตามหานิยมเราอ่ะคนเราเวลาเมตตาเนี่ยมีสินค้าอะไรหรือจะ present หรือจะนำเสนอคนจะมาช่วยอุดหนุนเราแบบเยอะแยะมากมายนะอันนี้ก็โดดเด่นนะแต่อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นดาวจรครับถ้าอยากจะรู้แม่นๆครับว่า เราจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเพราะบางคนนะ ดาวจันทร์ตอนเกิดเป็นอริมรณะวินาศกาลกินีอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้น้อยหรือไม่ได้เลยก็ได้นะแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าอยากรู้แบบจริงๆจังๆจะวางแผนชีวิตกันแล้วยินดีครับรับเป็นที่ปรึกษา add ไลน์ at sign เกตทัวหกห้านะครับแล้วก็จองมาเดี๋ยวจะดูแบบละเอียดให้ทั้งสิบดวงเลยนะอ่าก็ว่ากันไปแต่ภาพรวมดาวจรดีก็เอาไว้ก่อนได้ลงมือทำได้เลยนะแล้วก็จะเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นดาวจันทร์จะตกอยู่ในเรือนวินาศก็ไม่เด่นก็ไม่ได้พูดวันไหนไม่พูดก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะ ทำแบบเรียบๆง่ายๆไปก่อนแต่วันที่พูดทำอะไร action เต็มที่ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเช่นวันที่ยี่สิบสี่ตุลาปีสี่สี่สิบแปดถึงยี่สิบหกตุลา เที่ยงเจ็ดนาทีถ้าจันทร์ทับตนุตนุคือตัวเราก็ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็มั่นคง นะแปลว่าช่วงนี้ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ได้ทำด้วยตัวเราเอง อ่าอย่างอยู่ในเรือนลาภะมีมีคนช่วย แต่อันนี้ทำเองทำไปเลยทำแล้วประสบความสำเร็จยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะครับแล้วก็แต่งกายแต่งตัวดี service บริการดูแลรับใช้หน้าไม่หงิกไม่งอไม่เบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ชักสีหน้าไม่ใส่อารมณ์เนี่ยได้หมดไม่ว่าเขาจะแรงมาเรายิ้มตอบอย่างเดียวครับโอ้โหรับรองเดี๋ยวร้ายกลายเป็นดีได้หมดนะแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ให้รู้ว่าดาวจันทร์อยู่ในมุมที่ดีนะเราต้องลงมือทำได้ ต่อมาเลยนะยี่สิบสี่ถึงสิ้นเดือนเนี่ยโดดเด่นมากเช่นวันที่ยี่สิบหกตุลาเที่ยงแปดนาทีถึงยี่สิบแปดตุลา สามทุ่มห้าสิบสี่นาทีนี่ก็อยู่ในเรือนกระดุมพระกระดุมพระก็แปลว่าเงินเนี่ยดังภาพพื้นหลังของผมเนี่ยเห็นไหมเงินลอยมาเพราะฉะนั้นก็แปลว่าช่วงนี้คุณทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่นคงหาเงินหาทองหรือจะลงทุนจะเสี่ยงโชคจะเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยจะเปิดอะไรใหม่ๆทำไปเลยทำได้ดาวตุดาวเองไปรอในเรือนการเงินด้วยว่าหาเงินเก่งเมคมันนี่เลยนะครับแต่ดาวมาสั้นๆเนี่ยก็ต้องฉวยโอกาสที่หกตอนเที่ยงทำให้ถึงนู่นเลยที่แปดเกือบสี่ทุ่มอย่างเงี้ยได้เต็มๆคือถ้ารู้ว่ามาแค่สองวันแล้วเรารู้ดาวใช่ไหมน้ำขึ้นเรารีบตักอ่ะโอ้โหช่วงนั้นเราโพสต์ขายตั้งโปรโมชั่น ไลฟ์สดเยอะๆขายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็ต้องได้ตังค์อย่างแน่นอนมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงท่านอีกที ครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับดาวจันทร์ครับยี่สิบแปดตุลาคมสามทุ่มห้าสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมก็สิ้นเดือนพอดีแหละเก้านาฬิกาสิบสองนาทีนะได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหอันนี้ก็ดีครับเงินทองไหลมาเทมาหรือดาวประจำตัวเป็นราชาโชคก็แปลว่ามีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์อยากได้อะไรก็มักจะได้นะและอยู่ในศาสตร์ชาก็ต้องสื่อสารพูดคุยเจรจาพบปะติดต่อโซเชียลออนไลน์เดินทางทำให้หมดทุกอย่าง keep connection เดี๋ยวอะไรดีก็ตามมาเป็นคนเมตตามหานิยมเราซื้อขายอะไรคล่องไปหมดนะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ ไปวางแผนชีวิตนะให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จความร่ำรวยในเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาฟังไว้นะก็จะได้ครับนี้ฟังตลอดนี่ที่ผมบอกกดติดตามกด subscribe แต่อย่าลืมนะอย่าให้กดกระดิ่งด้วยแล้วนะคราวนี้เพราะกระดิ่งจะได้ส่งแจ้งเตือนไปถึงท่านทีนี้กดติดตามนะแต่ถ้าไม่กดติดก็ไม่มีอะไรแจ้งไปท่านก็ไม่รู้ไงว่ามีต้องมา search ค้นหาก็ไม่ค้นหากันอีกก็ไม่รู้อีกนะเพราะนั้นกดกระดิ่งเลยอาจารย์ทำคลิปเสร็จส่งไปให้มันเด้งฟังก่อนรู้ก่อนเลยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเนี่ยกดไลค์คอมเมนต์มาเลยอ่าว่าเป็นยังไงบ้างชอบแนวนี้ไหมแล้วก็กดแชร์นะครับกระหน่ำแชร์ได้เลยถ้าปุ่มกดแชร์ก็มี Super Thanks อีกก็ขอบคุณมาได้ครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับจะยินดีอย่างมากเลยนะและสุดท้าย มีให้ร่วมบุญกันด้วยใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวะก็ไปร่วมบุญกันได้นะครับและใครอยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดเนี่ยนะครับไปฟังต่อให้จบก่อนดูแล้วได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำแบบไหนฟังตามนี้ได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชสิบหกเศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ แอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดี